สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นะ วันนี้พาผู้ชมมาดู ใกล้เลขออกฮะมาดูหวยดูเบอร์นะฮะที่คนชื่นชอบนะฮะศาลที่นี่คือ เคยให้ถูกมาหลายงวดแล้วนะฮะแต่ก่อนเป็นศาลเล็กๆนะเดี๋ยวนี้จะเป็นศาลใหญ่นะฮะสังเกตว่ามีคนผ่านไปจะบีบแตร นะบีบแตรปิ๊ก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 นะฮะอันนี้คือศาล นะครับ นี่นะฮะมีกุมารทองด้วยนะครับนี่พี่กุมารทองนะมีไหม นะท่านผู้ชมชอบเลขไหนแบบไหนนะนี่เขาเอายามาถวายด้วยนะ ไม่ได้ธรรมดา นะแสดงถูกเลขถูกเบอร์มีชุดด้วยนะพี่กุมารเห็นเลขตัวไหนก็บอกกันนะครับขออนุญาตถ่ายทำด้วย นะครับขออนุญาตถ่ายเผยแพร่นะพี่กุมารนะ เผยแพร่พี่กุมารนะขอโชคขอลาภนะครับท่านที่ชอบเลขแล้วก็มาขอท่านได้ครับที่ศาลแฝดนะฮะ เขาเรียกว่าเป็นพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นศาล ที่เก่าแก่นะเขามีจักรยานมาถวายด้วยท่านผู้ชมดู นะฮะ นะมีของถวายเยอะเลย มีเข้พร้อม นะครับของพี่กุมารพี่กุมารก็อนุญาตให้ถ่ายนะใครเห็นเลขก็บอกด้วยแล้วกันนะครับบอกเลขเข้าไปด้วยนะพี่กุมารนะ มาให้ถ่ายให้ชมบารมี เขามีจักรยานมาถวาย นะฮะและคนไหนท่านถูกเลขถูกเบอร์ก็ตรงนี้แหละครับ นะคือศาลที่ให้เลขให้เบอร์ถูกนะฮะ หลายคนหลายท่านนะที่ได้รางวัลที่หนึ่ง ที่สองที่สามไปเยอะนะฮะมีจักรยานนะก็จะบีบแตร นะผ่านไปผ่านมานะเห็นไหม มีคนเข้าออกจะบีบแตรตลอดเวลา นะครับ ขออนุญาตถ่ายทำแล้วก็บอกเลขคนด้วยนะฮะ มีเลขไหมเนี่ย นะฮะดูดีๆนะผู้ชม เผื่อท่านจะให้เลขนะพี่กุมารจะให้เลข